เอานะ 1 2 3นี่ไว้อย่าถ่ายรูปให้เราหน่อยดิ ได้ดิ เบื่อคนเก๊กท่าว่ะ Thank you thank you เคแล้วเจอกันล่ะ เคแล้วเจอกัน เอ๊ะ นี่มันรูปบ้าอะไรวะเนี่ย ไว้ มีอะไรอะ ไว้ ก็พูดมาดิ ไว้ ไว้ เอ้า เป็นควยแล้ววะเจมส์มึงอยากกินน้ำแดงเหรอฮะ คุณไว้คะคือว่า ชิบหายแล้ว ไว้ โย รู้หรือเปล่า วันนี้วันอะไร รู้ดิ วันนี้ก็วันวาเลนไทน์ไง บ้าเปล่า วันนี้วันจันทร์ต่างหากล่ะ อ๋อเหรอ คุณไว้คะ คือว่าฉันฝากเอาลิปไปให้คุณเจมส์หน่อยนะคะ ฮะ เอ๊ะ มีคนเอาของมาให้งั้นเหรอ ขอบคุณนะ เออ กลับมาแล้วครับ ไว้ วันนี้ป้ามีของมาให้ด้วยแหละ แต่หากเป็น PlayStation 5 หรือการ์ดจอ RTX 3070 แล้วก็นะ โทษทีนะไว้ ป้ามีแต่เค้กวาเลนไทน์มาให้ลูกน่ะ ไว้ ป้าครับ ผมรักป้าที่สุดเลย เจมส์ นายทำอย่างนี้จริงๆเหรอ นายรู้ใช่ไหม นายกำลังสู้อยู่กับอะไร ฉันรู้สิ แต่ฉันน่ะ จะไม่ทนอีกแล้ว ห้ามไปก็เท่านั้นสินะ นี่มิง เรามาสยกกันไหม เฮ้ น่าแปลกจังเลยนะคะ ที่คุณมาท้าทายฉันเนี่ย นั่นสินะ แต่ฉันน่ะ จะไม่ทนแล้วล่ะมิง ฉันฟิตเนสมาเพื่อการนี้ยังไงล่ะ และวันนี้แหละ จะเป็นวันแพ้ของแก มิง อะไร โทษทีนะไว้ ฉันน่ะชนะมันไม่ได้เลยอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เจมส์เป็นไงบ้างเพื่อน ไม่เป็นไรเลยไว้ แค่แขนหักเองไอ้เพื่อนชั่ว <laughs> โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย นี่คุณจิ้งจอก ว่าไงครับคุณหมาป่า คือว่าผมอยากมีเพื่อนอะ เอ๊ะ ผมเห็นคุณมีเพื่อนตั้งเยอะแยะไม่ใช่เหรอครับ คนพวกนั้นน่ะทิ้งผมไปหมดแล้วอะดิ แล้วทำไมพวกเขาถึงทิ้งคุณเหรอครับคุณหมาป่า ก็ตอนนั้นน่ะ ผมบอกว่าเรามาเป็นเพื่อนกันไหม ขอกัดแขนครั้งเดียวเองอะ อ๋อ นี่คุณจิ้งจอก ว่าไงครับคุณหมาป่า เรามาเป็นเพื่อนกันไหม ไม่มีวัน เป็นเพื่อนกันแป๊บเดียวเองอ่ะ แค่1 นาทีก็พอแล้ว ไม่อ่ะ ผมไม่อยากมีชะตาเหมือนอย่างไอ้พวกนั้น อะไรอะไร อะไรอะไร เฮ้ มีคนอยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย นี่อย่ามาเป็นเพื่อนกัน เอ๊ะ มีอะไรเหรอคะคุณหมาป่า แต่ก็มาพอดีเลยช่วยมาเป็นอาหารเช้าให้หน่อยนะคะ โย โอไฮโยทุกคน วันนี้ผมจะมาเต้นหาคอนเทนต์กันนะครับ เฮ้ย โย เย่ โย โย เย่ เฮ้ยคุณไว้ทำอะไรอยู่เหรอคะ ผมกำลังเต้นหาคอนเทนต์อยู่น่ะ นะ คุณมิ้งจะมาเต้นกับผมหรือเปล่า ไม่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันไร้สาระเกินไป ค่ะ เอ๊ะ โยเจมส์วันนี้ว่างหรือเปล่า ก็ ว่างอยู่นะ แล้วมีอะไรอ่ะ วันนี้พวกเราจะไปซื้อ RTX 3 ล้าน4 GB กัน แล้วก็ CPU Ryzen 10 กว่าๆกัน เอาไหม เอาดิ ถ้าหาเจอนะ เอ๊ะ ไอ้เจ้ากอริลลาแกมาจากไหนเนี่ย เจ้าปีศาจเจ้าผู้หญิงบ้ากาม เอาไว้ไปพรุ่งนี้ก็แล้วกัน <laughs> แต่ที่นายนม เองนี่มันช่างโชคร้ายจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน หยุดก่อนเด้ ใครมันจะไปหยุดเล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขารู้สึกแปลกๆยังไม่ตอบเหรอสัตว์ ก็มองคือคำตอบ เฮ้ย เดี๋ยว <sighs> ดีนะ ที่เรามาจากเจ้านั่นได้ แต่มันไปเอาปืนมาจากไหนวะ ไม่ก็ตาม วันนี้เราต้องขโมยของให้ได้ ไอ้นี่แหละ ชุบ เอ๊ะ อีกคนมีปืน อีกคนมีระเบิด เจริญจริงๆ นี่เมื่อผู้ชายขโมยของยากนัก ไปขโมยของผู้หญิงก็ได้ฟะ เอ๊ะ เฮ้ย ล่า บั่นซบ เขาไม่ได้ไปกับผู้หญิงคนอื่นซะหน่อยอ่ะ ทำไมไม่เชื่อกันบ้างเลยอ่ะ ใครมันจะไปเชื่อล่ะ เพราะฉันเห็นมากับตาว่านายเดินไปกับผู้หญิงคนอื่นอ่ะ ไอ้ผู้ชายบ้า ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ ไอ้ผู้ชาย อันนั้นมันเพื่อนเขาเองอ่ะ ไม่เชื่อหรอก ไว้ เราจะไม่หยุดไอ้พวกนั้นจริงๆเหรอ ฮะ รุ่นพี่อานากิครับ เชียกะคุง คือว่าผม คือว่า ชิยากะคุง หรือว่า ผมขอยืมตังค์สัก20ได้ไหมครับ ฮะ ขอบคุณนะครับพี่ฮานากิ จ้า ทำไมเราไม่พูดออกไปกันนะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันวันนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ฮ่า เสร็จงานสักที ออกกำลังกายหน่อยก็แล้วกัน สวัสดีครับพี่ไว้ ไงชิยากะคุง ว่าผมจะหาคนเดินทาง quest ด้วยกันอ่ะ อ๋อ ข้าเจอศพที่ห้องO2 มีใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง ผมอยู่กับชิยากะคุงที่ห้องไฟฟ้า ผมอยู่ที่ห้องแอดมิน ฉันอยู่ที่เครื่องปฏิกรณ์ ผมอยู่ที่หัวยาน และนายไม่เห็นศพงั้นเหรอ สีม่วง ไม่นะ ฉันกำลัง เดี๋ยวสิ นี่พวกนายสงสัยฉันเหรอเนี่ย อย่าเพิ่งโหวตกันนะ รอให้ฉันอธิบายก่อน หืม ไม่จริงนะ อย่าบอกนะว่าชิยากะ ในที่สุดก็เห็นแล้วสินะ พี่ไว้ ฮะ นี่นายเป็นคนฆ่าสีดำงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะพี่ไว้ โทษทีนะพี่ ผมไม่สามารถปล่อยพี่ไว้ได้ ลาก่อย เชื่อ นี่มันอะไรกัน นายรอดไปนะ ไว้ ขอบคุณมากนะเจมส์ ไม่เป็นไรหรอก คนเราต้องรู้จักช่วยเหลือกันอยู่แล้ว แค่นี้พวกเราก็ปลอดภัยแล้วสินะ เฮ้อ เจมส์ อะไรกัน เจ้าไข่ดาวจะเก็บไปแล้วเหรอเนี่ย ต่อไปก็ตานายแล้วสินะ ไว้ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าคนที่ตายน่ะ จะเป็นเธอเองไงล่ะ ยายปีศาจ เอ๊ะ ทำไมยิงไม่ติด อ๋อ